พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
สวัสดีค่ะ นางสาวเพ็ญศรี ตนงามค่ะ หัวหน้าจิตอาสาตำบลนาโพค่ะ
อ่านะครับ เดี๋ยวนะครับบอกความรู้สึกนิดนึงวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาทำจิตอาสา
รู้สึกยินดีและก็ดีใจค่ะ ที่ได้เป็นส่วนร่วมในการทำจิตอาสาครั้งนี้ และรู้สึกขอบคุณทุกๆคนทุกๆหน่วยงานค่ะเพราะดิฉันในนามหัวหน้าจิตอาสาของตำบลนาโพ รู้สึกดีใจอย่างมากค่ะ ที่หลาย ๆ หน่วยงานเข้ามาร่วมด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะครับ สุดท้ายนี้อยาก
ชวนชาวบ้านและก็กลุ่มต่างๆ ในชุมชนค่ะ ช่วงหลังๆนี้ก็คนในชุมชนก็มาช่วยจิตอาสากันตลอดค่ะ ทั้งในชุมชนและก็นอกชุมชนถ้าว่ารู้ข่าวว่าที่ไหนมีจิตอาสาเราก็ไปร่วมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วก็